เพื่อสืบพระศาสนาให้ครบ ห้าพัน ปีโดยเริ่มที่เรา วันนี้ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สวัสดีครับ วันนี้ผมอยากจะชวนพวกเรามาคุยกันต่อถึงเรื่องเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ของไทยเราอีกสักเล็กน้อย มันอาจจะมีความเข้าใจผิดบางอย่างเกิดขึ้น เกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ของพวกเราได้ ต้องเริ่มที่วางพื้นฐานความเข้าใจให้ถูกต้องตรงกัน พระมหากษัตริย์ของไทยเรา พระองค์ท่านคือใคร พระองค์ท่านคือพระโพธิสัตว์ พระองค์หนึ่ง โพธิสัตว์คือใคร โพธิสัตว์ก็คือคนธรรมดาเราๆท่านๆนี่แหละครับ ที่ต้องการจะเป็นพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคต ท่านได้รับมติสวรรค์ ได้รับการยอมรับจากทั้งสามโลก ให้ขึ้นมาเป็นพระมหากษัตริย์ของคนไทย ท่านก็จะแบกรับหน้าที่ ท่านจะทำทุกวิถีทาง เพื่อให้ประชาชนคนไทย เพื่อให้ประเทศไทย ทั้งประชาชนทั้งประเทศชาติบ้านเมือง มีความพร้อมที่สุด มีความดีที่สุดในทุกด้าน ที่จะรองรับพระพุทธศาสนา ให้เจริญตั้งมั่นคงอยู่บนดินแดนประเทศไทยนี้ อยู่คู่กับประชาชนคนไทยเรานี้จนครบ ห้าพัน ปีได้อย่างดีที่สุด มีประสิทธิภาพที่สุด นี่เป็นภารกิจอันหนักอึ้งเลยของพระมหากษัตริย์ของพวกเราคนไทย ถ้าเราเข้าใจอย่างถูกต้อง นี่เป็นพื้นฐานความเป็นจริง จะเรียกว่าเป็นทฤษฎีก็ได้นะครับว่าพระมหากษัตริย์ของไทยคือใครเนี่ย แต่เป็นทฤษฎีที่มาจากความเป็นจริง ทั้งสิ่งที่ตาเห็นและตามองไม่เห็น ทั้งสองระดับเลยนะครับ ผสมผสานเป็นเนื้อเดียวกัน เราต้องมีความชัดเจนและอธิบายได้อย่างชัดเจนว่าพระมหากษัตริย์ของไทยคือใคร คือแบบนี้ครับ ในสมัยก่อนๆเรื่องนี้ไม่ค่อยมีปัญหามากมายนะ มันอยู่ในวิถีชีวิตของพวกเราคนไทยนะฮะ เป็นกันมานานนานนานแสนนาน นานแค่ไหนก็ตั้งแต่สมัยพุทธกาลนะครับ เป็นความเข้าใจร่วมกันมาเรื่อยๆ มายุคของเราเนี่ยเป็นยุคกึ่งพุทธกาล ซึ่งเรารู้ ว่าเราได้รับการท้าทายจากหลายๆเรื่อง เราจะต้องฟื้นฟูพื้นฐานที่เข้มแข็งของพวกเรากลับมาให้ได้ เพื่อจะได้ฝ่าวิกฤตต่างๆไปได้นะครับ เมื่อเรามีจะเรียกว่าเป็นทฤษฎีพื้นฐานเรื่องนี้อย่างชัดเจนร่วมกันแล้วนะฮะ ถ้ามีใครมาอธิบายว่าพระมหากษัตริย์คือใคร ถ้าเขาไปอธิบายระบอบกษัตริย์ของอังกฤษ ระบอบกษัตริย์ของสเปน ระบอบกษัตริย์ของภูฏาน ระบอบกษัตริย์ของซาอุดีอาระเบีย อันนั้นเป็นเรื่องของเขา เขาจะใช้ทฤษฎีไปอธิบายระบอบกษัตริย์ของประเทศไหนเนี่ยตามสบาย นั่นเป็นเรื่องของเขา ช่างเขาครับ แต่เมื่อไหร่ที่มีใครเอาทฤษฎีอะไรก็ตามมาอธิบายว่าพระมหากษัตริย์คือใครเนี่ย แล้วมาอธิบายถึงระบอบพระมหากษัตริย์ของเมืองไทยของบ้านเรานะครับ ของประเทศไทยของเราเนี่ย แล้วอธิบายผิดไปจากความเป็นจริง หรือผิดไปจากทฤษฎีที่มาจากความเป็นจริงของพวกเราเนี่ย เราต้องบอกได้อย่างชัดเจนว่า พวกคุณผิด พวกคุณอธิบายผิด ผิดจริงๆด้วยนะครับ เราต้องบอกได้อย่างชัดเจนนะครับ ว่าเขาอธิบายผิด พวกเขาผิด เราคนไทยต้องชัดเจนมากๆในเรื่องนี้นะครับ ต้องชัดเจนจริงๆนะฮะ การที่จะโจมตีประเทศไทยให้ได้ผลดีที่สุด เขารู้กันทั่วนะครับว่าจะต้องโจมตีไปที่สถาบันชาติ ศาสตร์ กษัตริย์ สามสถาบันหลักเนี่ยนะครับ วิธีการโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์ วิธีหนึ่งก็คือ เอาทฤษฎีผิดๆมาอธิบายระบอบกษัตริย์ของบ้านเราเมืองเรา พวกเรามีทฤษฎีที่ถูกต้องของเราอยู่แล้วนะครับ และเป็นทฤษฎีซึ่งอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริง และเป็นความเป็นจริงทั้งระดับที่ตามองเห็น และระดับที่ตามองไม่เห็น สองระดับเลยนะครับ ผสมผสานกันเป็นเนื้อเดียวกันอยู่ในสถาบันพระมหากษัตริย์ของไทยเรา ถ้าจะพูดจริงๆของความคิดผิดๆเหล่านี้นะครับ ใช้เวลาหลายชั่วโมงเลยนะครับ เพราะว่าต้องอธิบายถึงรากฐานที่มาที่ไป ก็รู้สึกหนักใจอยู่บ้าง แต่ก็ขอพูดถึงนะครับ ขอบอกว่าโดยสรุปเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นความคิดแบบของโลกตะวันตกของฝรั่ง แล้วฝรั่งเนี่ยเขาเก่งนะครับ เก่งมากด้วยในเรื่องการครอบงำคนอื่นๆ ด้วยระบอบการศึกษาของพวกเขา แล้วพวกเราเนี่ยโดยเฉพาะ โดยเฉพาะคนไทยด้วยเนี่ยนะครับ อะไรที่ฝรั่งพูดอะไรที่ฝรั่งบอกเนี่ย มักจะเชื่อเขาไปหมดเลยครับว่าจริง ว่าใช่ ทันสมัยถูกต้อง อะไรที่เป็นของไทยเรา มักจะบอกว่า ไม่จริง โกหก ล้าสมัย ไม่มีเหตุผล ผมไม่รู้เป็นแบบนี้กันมาตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ แต่มีแนวโน้มออกไปในทำนองนี้ ผมจึงเห็นว่าจำเป็นที่จะต้องคุยเรื่องนี้สักนิดหนึ่ง เช่นความคิดหนึ่ง ที่จะเรียกว่าเป็นทำนอง สมมุติเทพ ขอสรุปอย่างง่ายๆนะครับ สมมุติเทพนี่ก็เป็นเรื่องยาวมากๆเช่นเดียวกัน การอธิบายระบอบกษัตริย์ด้วยคำว่าสมมุติเทพเนี่ย มันมาจากรากฐานของ ระบอบเทพเจ้าโบราณโบราณเลยนะครับ สมมุติเทพเมื่อมาเป็นกษัตริย์เนี่ย ท่านจะแสดงอำนาจใหญ่โตว่าท่านคือเทพ ในท่ามกลางมนุษย์ อันนี้คือลักษณะที่ชัดเจนที่สุดนะครับ จะแสดงลักษณะอำนาจบาตรใหญ่ ใหญ่โตเลย ข้าคือเทพผู้ยิ่งใหญ่ เทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่เหนือมนุษย์ทั้งปวง ลงมาปกครองดูแลพวกเจ้าเหล่ามนุษย์ พวกเจ้าจงก้มหัวยอมสยบอยู่ใต้แทบเท้าข้า นี่คือสมมุติเทพภาพลักษณ์มันเป็นแบบนี้ พระมหากษัตริย์ของไทยไม่ใช่สมมุติเทพนะครับ ไม่ใช่ พระโพธิสัตว์ไม่ใช่สมมุติเทพ เราต้องบอกได้อย่างชัดเจนนะครับ เวลาที่เขาใช้ทฤษฎีสมมุติเทพมาอธิบายระบอบกษัตริย์เนี่ย มันเหมือนกับมีเจตนาแฝงเร้น เพื่อจะบอกกับผู้คนว่าดูสิ กษัตริย์นี้คือคนเอารัดเอาเปรียบ เอาเปรียบพวกคุณอยู่ทำตัวเป็นเทพอยู่เหนือพวกคุณ อย่างภาษาไทยแต่ที่เราเรียกว่าทำนาบนหลังคน มันเป็นแนวความคิดแบบนี้นะครับที่เขาแฝงเข้ามา เราจึงต้องระวังตัวมากๆ อะไรที่ไม่ใช่เนี่ยเราต้องบอกได้อย่างชัดเจนครับว่าไม่ใช่ ไม่ใช่ อีกเรื่องหนึ่งซึ่งอันตรายมากๆด้วยก็คือ สมบูรณาญาสิทธิราช ผมขอยืนยันว่าคำนี้เป็นวิธีคิดแบบโลกตะวันตก แท้ๆเลยครับ มีประวัติค่อนข้างยาวและซับซ้อนนะฮะ ผมได้เคยลองเรียบเรียงว่าจะอธิบายเรื่องนี้อย่างไรดีนะครับ ผมรู้สึกว่าต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่าสักสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงถึงจะพออธิบายเรื่องนี้ให้เห็นขั้นตอนของมันได้นะครับ ดังนั้นขอแบบรวบย่อเลยนะครับ ขอสรุปง่ายๆว่ามันมาจากแนวคิดของโลกตะวันตก เพื่อต่อต้านอำนาจบางอย่าง เขาต่อต้านอำนาจเหล่านั้นเพื่อที่พวกเขาคนธรรมดาคนบางตระกูล จะขึ้นมามีส่วนแบ่งก้อนเค้กในผลประโยชน์ในอำนาจต่างๆเหล่านั้นได้ ปลายทางของระบอบการต่อต้านสมบูรณาญาสิทธิราชนี้ คือการนำกษัตริย์ให้ลงมาอยู่ใต้รัฐธรรมนูญ เป็นพัฒนาการมาแบบนี้นะครับ มาถึงพวกเราคนไทย ถ้ามองในแง่กฎหมายนะครับ พระมหากษัตริย์ เขาจะบอกว่ากษัตริย์ไทยเนี่ยอยู่เหนือกฎหมาย จะต้องให้พระมหากษัตริย์มาเป็นพระมหากษัตริย์อยู่ภายใต้กฎหมาย ผมก็รู้สึกว่าเรื่องนี้เนี่ยเราตกหลุมพรางของโลกตะวันตก ตกหลุมพรางเต็มๆเลยครับ เต็มๆเลยฮะ กฎหมายเนี่ยมันมีลำดับชั้น มีความศักดิ์สิทธิ์ของมันเนี่ยแตกต่างกันไป โลกตะวันตกเองเขายังยอมรับเลยนะครับ มันมีขั้นตอนของมันน่ะ สูงสุดแล้วก็ใหญ่รอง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 ลงมา เป็นเรื่องลำดับชั้นทางกฎหมาย พระมหากษัตริย์ของไทยเนี่ย ท่านอยู่ภายใต้ธรรมะ มติสวรรค์ กฏแห่งธรรมะ ซึ่งอันเนี้ยมันสูงสุดเลยนะครับ มันอยู่เหนือกฎหมายบัญญัติ หรือจะเรียกเป็นภาษาฝรั่งว่า conventional law เนี่ย มันอยู่เหนือ conventional law ทุกกฎหมายเลยนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรานำระบอบพระมหากษัตริย์ของไทยเราเนี่ยให้มาอยู่ใต้ conventional law เนี่ย เราพลาดแล้วฮะ เราตกหลุมพรางของโลกตะวันตกเต็มตัวเลยฮะ ยังดีที่คนไทยเราก็ยังรู้ตัวอยู่บ้าง แล้วก็ในรัฐธรรมนูญเนี่ยก็ยังสำนึกยังตระหนักว่าพระมหากษัตริย์ของไทยอยู่ในสถานะซึ่งพวกเราจะไปก้าวล่วงมิได้เลย ยังดีที่เรามีเรื่องนี้อยู่ กฎแห่งธรรมะที่ควบคุมดูแลพระมหากษัตริย์ไทยของเรา เช่น ทศพิธราชธรรม ผมเสนอให้พวกเราลองไปอ่านดูครับ ทศพิธราชธรรมนี้มีอะไรบ้าง แล้วลองทำตามดูฮะ จะรู้มันหนักขนาดไหนนะ ยังมีเรื่องของราชประเพณี วิธีปฏิบัติที่ได้สืบทอดกันมา ซึ่งพวกฝรั่งก็จะเรียกว่าเป็น เป็น morals เป็นจารีต เป็นกฎหมายจารีต ซึ่งเขาก็จะให้น้ำหนักของเรื่องนี้หนักมากด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ในหลายที่เช่นระบอบของอังกฤษเนี่ย เขาก็จะเคารพเรื่องนี้ด้วยนะครับ แต่พวกเราดูเหมือนกับว่าโดนหลอกอ่ะ โดนหลอกจนหัวปั่นไปหมดเลยอ่ะ สมบูรณาญาสิทธิราชนี้ พวกฝรั่ง พวกสายตะวันตกเนี่ย เขาจะป้ายสีนะครับ ป้ายสีเลยครับ ป้ายสีให้เป็นสีดำ สีที่น่ารังเกียจเลยครับว่าระบอบเนี่ยมีความเลวร้ายในตัวเอง ทำไมเขาต้องบอกแบบนี้ครับ เขาต้องบอกแบบนี้เพราะว่า ระบอบนี้จะป้องกัน ป้องกันเลยนะครับ ไม่ให้พวกมิจฉาชีพ พวกคอร์รัปชัน พวกที่ไม่เห็นแก่ประโยชน์ของชาติบ้านเมืองเนี่ย จะป้องกันคนเหล่านี้ให้ขึ้นมามีอำนาจ ระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชแบบฝรั่งนะครับ ขนาดเป็นแบบฝรั่งแล้วนะครับ ยังป้องกันการขึ้นมามีอำนาจของคนชั่วประเภทนี้ได้สนิทเลยฮะ ดังนั้นเขาก็ต้องคัดค้านระบอบนี้อย่างเต็มที่ เพราะว่าเขาอยากจะขึ้นมามีอำนาจแค่นั้นเองครับ ง่ายที่สุด ง่ายที่สุดเลยครับ แล้วเขาก็ทำสำเร็จนะฮะ ทีนี้กลับมาที่เมืองไทยของเรา พระมหากษัตริย์ไทยของเรา ถ้าเอาตามแบบโลกฝรั่ง ความคิดฝรั่งเข้ามาจับ สมบูรณาญาสิทธิราชคือ กษัตริย์ผู้อยู่เหนือกฎหมายทุกกฎหมายอยู่เหนือกฎใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ กฎหมายทั้งหมดเลย พระมหากษัตริย์ลอยตัวอยู่เหนือกฎหมายเนี่ย แค่นี้เราก็บอกได้แล้วครับว่าผิด ผิด พระมหากษัตริย์ไทยอยู่ภายใต้กฎแห่งธรรมะ กฎแห่งพระศาสนา มติสวรรค์ อยู่ภายใต้พระราชประเพณีระเบียบปฏิบัติต่างๆ มีกฎเกณฑ์ มีระเบียบปฏิบัติ มีประเพณี มีธรรมะหลายอย่าง ซึ่งควบคุมดูแลระบอบพระมหากษัตริย์ของไทย ตั้งแต่ต้นนะครับ พระมหากษัตริย์ไทยไม่เคยลอยตัวอยู่เหนือกฎหมาย ไม่เคยฮะ ไม่เคยจริงๆ แต่ว่ากฎที่คุมที่เป็นร่มเงาให้กับสถาบันกษัตริย์นี้ เป็นกฎที่ฝรั่งมองไม่เห็น ฝรั่งไม่เข้าใจ เมื่อพวกเขาไม่เข้าใจ เขาก็จะตีความมั่วๆเลยครับว่านี่ไง กษัตริย์ไทยอยู่เหนือกฎหมาย เมื่อไหร่ที่เขาใช้คำสมบูรณาญาสิทธิราชนี้ขึ้นมานะครับ เขาจะใช้คำนี้พร้อมๆกันกับการใส่ร้ายป้ายสีว่านี่ไง เขาจะกีดกันไม่ให้ประชาชนมีส่วนร่วม ระบอบกษัตริย์นี้จะกีดกันไม่ให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการบริหารบ้านเมือง ไม่จริง ไม่จริงนะครับ ขนาดมองแบบนี้ด้วยสายตาของฝรั่งเอง ด้วยสายตาตามประวัติศาสตร์ตะวันตกเองนะครับ ยังไม่จริงเลยฮะ ยังไม่ต้องมาถึงความเป็นจริงของบ้านเราเมืองเราเลยนะครับ เขาต้องพูดเรื่องพวกนี้เพราะว่าเขาอยากจะขึ้นมามีอำนาจด้วย มีส่วนแบ่งในผลประโยชน์ โดยเขาไม่อยากรับผิดชอบ ในขณะที่พระมหากษัตริย์ไทยของเราเนี่ย ท่านแบกความรับผิดชอบนะครับ ผมรู้ว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะฮะ สมบูรณาญาสิทธิราชเนี่ยผมขอยืนยันว่า ระบอบกษัตริย์ของไทยไม่ใช่สมบูรณาญาสิทธิราช ไม่ใช่นะครับ พระมหากษัตริย์ของไทยเราเนี่ยมีกฎที่ควบคุมดูแลสถาบันพระมหากษัตริย์อยู่ เป็นกฎที่สูงกว่ารัฐธรรมนูญด้วย เรียกว่ามีศักดิ์มีสิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์เหนือกว่ารัฐธรรมนูญซะอีก ต่อให้เราไม่มีรัฐธรรมนูญ พระมหากษัตริย์ของเราก็อยู่ภายใต้กฎอันสูงยิ่งนี้ จะเรียกว่าเป็นกฎแห่งธรรมะของพระมหากษัตริย์ก็ได้ครับ เรียกแบบนี้ก็ได้ แล้วกฎนี้เนี่ย ระบอบสถาบันกษัตริย์ของไทยเนี่ยได้พัฒนามาใช้กันมาเนี่ย สองพัน กว่าปีนะครับ ผมยืนยันจริงๆนะฮะว่าเรามีพระมหากษัตริย์มาตั้งแต่สมัยพุทธกาลนะฮะ การสืบทอดเนี่ยเป็นเรื่องมหัศจรรย์มากๆ ผลแห่งการที่เราไปเชื่อ แล้วเอาไปโยงกับเรื่องของสมบูรณาญาสิทธิราช ซึ่งมันเป็นมาตั้งแต่ สองสี่เจ็ดห้า เนี่ยนะครับ ไปตกหลุมพรางอันเนี้ย มาถึงปัจจุบันเนี่ยเราก็เห็นแล้วครับว่ามีคนไม่กี่นามสกุลนะครับ ที่พยายามขึ้นมามีอำนาจโดยไม่รับผิดชอบอะไรเลย มันคือปลายทางของการบิดเบือนสถาบันพระมหากษัตริย์ มันจะออกมาแบบเนี้ย แล้วมันก็ออกมาจริงๆนะครับ มันเห็นอยู่คาตาว่ามันออกมาแบบนี้จริงๆอ่ะ ผมจึงอยากพูดถึงเรื่องนี้ เพื่อให้เราได้ตระหนักว่าพระมหากษัตริย์ของไทยเรานี้ ไม่ใช่สมมุติเทพ ท่านไม่ใช่เทพเจ้าผู้มีฤทธิ์มาแสดงอำนาจบาตรใหญ่เหนือประชาชนไม่ใช่ ท่านไม่ใช่สมบูรณาญาสิทธิราช คืออยู่เหนือกฎทั้งมวล ไม่ใช่นะครับ ท่านอยู่ใต้กฏแห่งธรรมราชา ซึ่งเป็นกฎที่อยู่สูงกว่ารัฐธรรมนูญซะอีก เป็นกฎที่มีรากอยู่ในธรรมะของพระพุทธเจ้า เป็นกฎที่ไม่ได้เขียนเป็นลายลักษณ์อักษร เป็นกฎแห่งจารีตประเพณี ซึ่งเขามีเขายอมรับกฎแบบนี้นะครับ ทางโลกตะวันตกเองเขาก็ยอมยอมรับกฎแบบนี้ว่ามีจริงๆ พระมหากษัตริย์ไทยของเราอยู่ภายใต้ร่มเงา ร่มโพร่มไทรของกฎธรรมะแห่งพระมหากษัตริย์เหล่านี้ เนื่องในโอกาสที่เรามีวันสำคัญวันฉัตรมงคล ผมก็ขอถือโอกาสนี้คุยกันในเรื่องของสถาบันกษัตริย์ แบบค่อนข้างรวบย่อเลยนะครับ ให้เราเห็นพื้นฐานตามความเป็นจริง เรามีสถาบันกษัตริย์ของพวกเราเป็นแบบนี้ วันนี้เราคุยกันไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ